ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งวันนี้แสงเทียนนำทางจะยกตัวอย่างมาสองเหรียญซึ่งเป็นเหรียญชนิดสิบบาทนะครับทั้งสองเหรียญสองปีพศนะครับ ซึ่งเหรียญทั้งสองนี้ครับมี ราคาเท่าไหร่ และความเป็นมายังไงข้อมูลของเหรียญยังไง แสงเทียนนำทางจึงอยากจะมา รีวิวเพื่อแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้รู้ข้อมูลกัน ทั่วไปเพื่อ จะเพื่อ ช่วยในการตัดสินใจในการ เลือกที่จะสะสมนะครับว่าเหรียญรุ่นไหนเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญสิบบาททั้งสองเหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรา นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ก่อนที่เราจะไปฟัง เรื่องราคาของเหรียญนะครับเราควรจะรู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อนว่า ลักษณะเป็นยังไง และ มียอดผลิตเท่าไหร่นะครับข้อมูลของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ เบื้องล่างครับจะเป็นเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวาครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ประกาศใช้เหรียญสิบบาทนะครับ แทนธนบัตรฉบับละสิบบาท ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญนะครับอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดจำนวนผลิตที่ถือว่า ไม่มากไม่น้อยนะครับ จึงเหมาะมากๆครับกับนักสะสม เหรียญรุ่นใหม่ครับ ซึ่งแสงเทียนนำทาง เอาเหรียญนี้มารีวิวเพื่อจะแนะนำให้ พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้สะสมกันนะครับ ได้หาสะสมกันเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ หาค่อนข้างจะง่ายนะครับ ตาม วินมอไซค์ตามตลาดทั่วไปก็น่าจะมีนะครับ ซึ่งแสงเทียนนำทางก็มีอยู่หลายเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ เก้าสิบห้า บาทนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ซึ่งเป็นราคาที่ ถือว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับ แต่ถ้าพี่น้อง ถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงกว่านี้นะครับ แสงเทียนนำทาง แนะนำให้ พี่น้องดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญสิบบาทนะครับ มีลักษณะพิเศษยังไง พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าครับ ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทเหมือนกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกนะครับ ซึ่งเป็นอีก เหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ควรเริ่มหาสะสมกันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างจะ หายากนะครับ แสงเทียนนำทางก็มีไม่กี่เหรียญเองนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องการประเมินราคานะครับ เราก็ควรจะมาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบน ก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ เบื้องล่างครับจะเป็นเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่ง ประกาศใช้แทนธนบัตรฉบับละ สิบ บาท รุ่นเก่าของเรานะครับ ส่วนจำนวนยอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ซึ่ง ยอดผลิตขนาดนี้ครับ ณ ปัจจุบันนี้ เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากมากๆแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ทาง กรมกษาปณ์นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืน เหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เรียกเก็บคืนเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าจะเหลือสัก กี่หมื่นกี่พันกี่ล้านเหรียญกัน สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับ ราคา ประเมินไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ถือว่า ค่อนข้างจะดูดีนะครับ แต่ถ้าพี่น้องครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ อาจจะเป็น หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แสงเทียนแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ดู หาดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลัง เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีราคาซึ่ง มีการซื้อขายกันแล้วจริงๆนะครับ เหรียญลักษณะมีเนื้อเกิน ซึ่งราคาจะ ถูกจะแพงนะครับ ขึ้นอยู่กับปีพศที่ผลิตนะครับ ความหายากง่ายของเหรียญ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ